ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เส้นทางลูกหนังของเอดู กาสปาร์จากชีวิตสุดดราม่าก่อนเป็นหนึ่งคีย์แมนยุคไร้พ่าย เอดู กาสปาร์อายุแค่ ยี่สิบสอง ปีเขาขึ้นเครื่องจากเซาเปาโลมาที่ลอนดอนเพื่อร่วมทีมอาร์เซนอลมันคือช่วงซัมเมอร์ปี สองพัน และเขาเดินทางมาพร้อมกับซิลวินโยอีกหนึ่งแข้งบราซิเลียนที่ย้ายมาจากโครินเทียนไปอยู่กับอาร์เซนอลในปีก่อนหน้าโดยความคิดคือให้ทั้งคู่เดินทางมารายงานตัวซ้อมปรีซีซั่นพร้อมกัน เมื่อการฝึกซ้อมเริ่มต้นขึ้นอย่างไรก็ตามเอดูไม่ได้อยู่ที่นั่น เอดูปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปีและดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคของสโมสรอาร์เซนอลเล่าให้ฟังว่าผมตื่นเต้นที่ได้ออกจากบราซิลมายังอังกฤษมันเป็นความฝันที่เป็นจริงได้เล่นกับสโมสรที่ยอดเยี่ยมเพื่อนร่วมทีมฝีเท้าชั้นยอดและมีโอกาสได้เล่นในพรีเมียร์ลีก เอดูมีหนังสือเดินทางของโปรตุเกสและเป็นสิ่งที่ทางเอเย่นจัดการให้เมื่อเขาเดินทางเข้ามาที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเขาถูกหยุดไว้เราขอโทษคุณไม่อนุญาตให้เข้าประเทศ นับเป็นจุดเริ่มต้นของบททดสอบอันยากลำบากจากความฝันเปลี่ยนเป็นฝันร้ายเขามีปัญหาเรื่องหนังสือเดินทางและอาการบาดเจ็บปัญหาของครอบครัวทำให้เขาไม่สามารถร่วมทีมอาร์เซนอลได้จนกว่าจะเดือนมกราคมและต้องเผชิญหน้ากับการปรับตัวที่ยากลำบาก ภายใต้เงื่อนไขต่างๆเอดูยืนกรานว่าเขาต้องการทำฝันกับอาร์เซนอลให้เป็นจริงและเขาก็ประสบความสำเร็จกับบทบาทปัจจุบันชื่อของเขามักถูกหยิบยกมาวิจารณ์และถกเถียงแต่กับการเป็นนักฟุตบอลคุณภาพของเขาไม่มีข้อสงสัยเขาเป็นส่วนหนึ่งในการพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกสองสมัยและแชมป์ เอฟ เอ คัพสามสมัย แม้เขาจะไม่ได้เป็นตัวจริงตลอดแต่ยังมีความสำคัญอย่างปฏิเสธไม่ได้เขาคือหนึ่งในสมาชิกชุดไร้พ่าย และนี่คือเรื่องราวของเอดูสมัยเป็นนักเตะ เอดูเริ่มต้นเล่าว่าตอนแรกผมค่อนข้างผ่อนคลายผมบอกเขาว่าผมอธิบายได้ผมเป็นนักฟุตบอลผมมาที่นี่เพื่อร่วมทีมอาร์เซนอลแล้วพวกเขาก็บอกว่าขอโทษด้วยหนังสือเดินทางของคุณมันเป็นของปลอม ผมถามว่าหมายความว่ายังไงของปลอม พ่อของผมเป็นโปรตุเกสย่าของผมเป็นอิตาเลียนปู่ของผมก็มาจากโปรตุเกสและผมก็เกิดที่นั่นครอบครัวทั้งหมดของผมมาจากโปรตุเกสและอิตาลี สิ่งที่เอดูไม่ทราบเลยก็คือในความพยายามที่จะบรรลุข้อตกลงเอเย่นส่วนตัวได้จัดทำมันขึ้นมาแต่โชคยังดีที่เขายังมีหนังสือเดินทางบราซิลที่ถูกต้องทำให้อย่างน้อยก็สามารถยืนยันตัวตนของเขาได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศอังกฤษได้พวกเขาบอกว่าผมเสียใจแต่ผมต้องกลับไปที่บราซิลซึ่งนั่นคือตอนที่พวกเขาจับผมเข้าห้องขังหลังจากความวุ่นวายตลอดสองชั่วโมงเอดูก็ถูกย้ายออกจากห้องกักกันที่สนามบินฮีทโธรว์เจ้าหน้าที่บอกกับผมว่าคุณต้องถูกคุมขังขณะที่กำลังรอเครื่องบินลำถัดไป เมื่อผมไปถึงที่นั่นผมเข้าใจเลยว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดแค่ไหนแล้วนั่นทำให้ผมเริ่มร้องไห้และกลายเป็นนักโทษ เขาได้รับอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์หนึ่งสาย ผมโทรไปหาคุณพ่อของผม ผมพูดทั้งน้ำตา ผมบอกว่าฟังนะ ผมอยู่ในคุก จินตนาการได้ถึงความวิตกกังวล คำถามต่างๆ ผมอธิบายกับพวกเขาผ่านทางโทรศัพท์ และขอให้เขาติดต่อเอเย่นต์ของผม มันเป็นเรื่องใหญ่ เอดูกลับมาจากที่บราซิล แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีปัญหาอยู่ เขายังไม่ได้ร่วมทีมอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการ แต่เขาได้เซ็นสัญญาปล่อยตัวออกจากสัญญากับโครินเทียนแล้ว เมื่อผมกลับมาผมเป็นคนที่ไม่มีสโมสร โชคยังดีที่อาร์เซนอลและโครินเทียนเข้าใจและปล่อยให้อยู่กับสโมสรดังจากเซาเปาโล จนถึงเดือนมกราคม สองพันหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมจากทั้งสองสโมสร หลังจากปัญหาเรื่องหนังสือเดินทาง เอดูได้ให้พี่ชายเข้ามาดูแลเรื่องอาชีพการค้าแข่งของเขา เขาทำงานร่วมกับเดวิดดีนและดิกลอเพื่อจัดทำเอกสารที่ถูกต้องสำหรับหนังสือเดินทางโปรตุเกสที่ถูกต้องตามกฎหมาย เอดูรอดพ้นจากคดีปลอมแปลงเอกสาร แต่ปัญหาของเอดูยังไม่จบแค่นั้น เขากล่าวต่อว่าในช่วงหกเดือนนั้นมีหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของผม ข้อเท้าของผมหักในการฝึกซ้อม และผมต้องเข้ารับการผ่าตัด ผมคิดว่าตัวเองจะพลาดโอกาสที่จะได้ไปเล่นกับอาร์เซนอลแล้ว แต่อาร์เซนอลยังแสดงถึงความมีคลาสเสมอ พวกเขายังรักษาข้อตกลง ดังนั้นเมื่อผมกลับมาจากอาการบาดเจ็บ ผมมีหนังสือเดินทางและทุกอย่าง แต่ก่อนที่ผมจะเดินทางแค่สิบวัน น้องสาวของผมฟาบิเซียเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ สำหรับเอดูและครอบครัวของเขามันช่างเลวร้าย อย่างไรก็ตามเขาตั้งใจอย่างแน่วแน่ และเห็นโอกาสของครอบครัวที่จะเยียวยาซึ่งกันและกัน เวลานั้นผมตั้งใจที่จะเดินทางไปลอนดอนเพียงลำพัง แต่แล้วเราก็จัดการให้ทั้งครอบครัวไปกับผมด้วย ผมบอกว่าฟังนะ มันเป็นเวลาที่ต้องอยู่ด้วยกัน มันเป็นเวลาที่ต้องใกล้ชิดกันมากที่สุด ไปที่อังกฤษ มาพยายามใช้ชีวิตต่อไปให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ การตัดสินใจครั้งนั้นมีความสำคัญกับครอบครัว มันเป็นโอกาสที่จะหนีจากความเศร้าโศก เราออกจากบราซิล ห่างไกลจากบ้านของเรา ห่างไกลจากสิ่งของเครื่องใช้ของน้องสาว เราพักกันที่ซอฟเวลเฮาส์โฮเทล เราอยู่ในห้องติดกัน ทุกวันเราอยู่ด้วยกัน อาจจะมีร้องไห้กันบ้าง แต่เราก็อยู่เคียงข้างกันเสมอ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในสนามฟุตบอลเอดูต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในการเติมเต็มช่องว่างของเอมานูเอลเปอร์ตี อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมในทันที ผมเดินทางมาอังกฤษในช่วงหน้าหนาว แต่บราซิลมันคือช่วงหน้าร้อน สภาพร่างกายของเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่น เมื่อเขาลงประเดิมสนามในวันที่ ยี่สิบ มกราคม เขามีปัญหาบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง หลังจากลงมาเป็นตัวสำรอง และอยู่ในสนามแค่ สิบเจ็ด นาที เขาได้ลงเล่นตัวจริงในเกมลีกนัดแรก พบกับมิดเดิลสโบในเดือนเมษายน เขาทำเข้าประตูตัวเองและถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง มันเป็นการเริ่มต้นที่หนักมาก ผมได้รับบาดเจ็บไม่ฟิตสมบูรณ์ และไม่ได้ลงเล่นในฟอร์มที่ดีที่สุด สื่อเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมอาร์เซนอลถึงเซ็นนักเตะคนนี้มา ผมคิดว่า ว้าวเกิดอะไรขึ้นกับอาชีพของผม แต่ผมได้รับการสนับสนุนจากภรรยาและครอบครัว พวกเขาบอกกับผมว่า ไม่ไม่คุณต้องอยู่ที่นี่ ต้องยืนหยัดต่อไป คุณต้องพิสูจน์ตัวเอง งั้นไปต่อกันเถอะ เอดูเขายังได้รับการสนับสนุนจากอาร์แซน เวนเกอร์ผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลในเวลานี้ เขากล่าวว่า ผมบอกกับเขาหลายครั้งว่าเขาสำคัญกับผมแค่ไหน แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเข้าใจผมมากนัก เมื่อคุณต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงเกือบทั้งชีวิต ประเทศ ภาษา วัฒนธรรม แล้วคุณก็มาเจอกับใครสักคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ ผมจำได้ถึงความห่วงใยที่เขาแสดงให้เห็น พูดคุยกับผมและครอบครัว เขาเข้ามาคุยกับผมทุกวันเกี่ยวกับตัวผม ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการฝึกซ้อม ไม่ต้องกังวลกับฟอร์มการเล่น เขาเรียกผมไปเจอที่ห้องทำงานของเขาอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เพื่อพูดเกี่ยวกับครอบครัว แม่คุณเป็นยังไงบ้าง พ่อคุณล่ะ พ่อของผมมาที่สนามซ้อม เพราะอาร์แซนเป็นคนเชิญเข้ามา และดูการฝึกซ้อมพร้อมจิบกาแฟ เขาดูแลครอบครัวผมดีมากๆ ดังนั้นผมบอกเขาว่าผมโอเคกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ และผมสบายดี แล้วในสัปดาห์ถัดไป ผมคิดว่าวันนี้บางที เขาจะพูดถึงเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของผม หรือการซ้อมของผม แต่เขาก็ไม่ ผมบอกกับคุณได้เลยว่ามันนานมาก กว่าที่เขาจะคุยกับผมเกี่ยวกับผลงาน ผมคิดว่าเขาเริ่มที่จะทำแบบนั้น เมื่อเขาตระหนักว่าผมโอเคแล้วจริงๆ แม้ว่าจะรับการสนับสนุนจากเวนเกอร์อย่างต่อเนื่อง แต่ปีแรกก็เป็นความท้าทายกับเขามาก ทั้งอาการบาดเจ็บ และการปรับตัวในช่วง หก เดือนแรก เขาได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลแค่ ห้า นัดเท่านั้น เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย และเพื่อนร่วมชาติอย่างซิลวินโยก็ย้ายออกจากทีมอย่างกระทันหันในซัมเมอร์ปี สองพันหนึ่ง โชคยังดีที่เขามีเพื่อนร่วมทีมอย่างพาทริกวิเอล่า เขากล่าวว่าพาทริกสนับสนุนผมตั้งแต่วันแรก เป็นมิตรมาก และดีใจสุดๆ ผมบอกกับเขาเสมอว่าเขามีความคล้ายกับคนบราซิล ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การพูด ความตลกและรอยยิ้ม มันแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว และความชื่นชมของเอดูที่มีต่อวิเอรา เวลานั้นอาร์เซนอลกำลังแย่งแชมป์กับแมนยูไนเต็ดคู่ปรับ ซึ่งเอดูเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังที่เขาทำพลาด และทำให้เทอรี่อองรีไม่พอใจ อาชิลิโคพยายามจะวิ่งเข้าไปหาคู่แข่งสักคน แต่บอลมันผ่านเข้ามา ดังนั้นผมพยายามที่จะเข้าไปแทนตำแหน่ง แล้วก็ได้ตัดฟาวล์ จากจังหวะฟรีคิกตรงนั้น คู่แข่งตีเสมอได้ เทียรี่เดินไปเอาบอลที่ก้นตาข่าย และเดินตรงมาที่ผมแล้วแสดงให้เห็นว่าเขาไม่พอใจกับการทำฟาวล์ของผม ผมเดินกลับไปที่ห้องแต่งตัวตอนหมดเวลา และเทียรี่ก็บ่นเป็นภาษาอังกฤษและฝรั่งเศส ผมหันไปหาโรแบร์ต ปิแรสที่เขาพูดภาษาโปรตุเกสได้ ผมถามเขาว่าโรแบร์เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเทียรี่บ่นเรื่องการยิงประตู และเกี่ยวกับเกมไม่ต้องกังวล ผมไม่ได้เชื่อแบบนั้น ผมรู้ว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง เทียรี่พูดต่อไป แต่ตอนนั้นมันแย่ที่สุด เพราะผมไม่เข้าใจ หรืออธิบายความรู้สึกของตัวเองได้ และพาทิกก็กระโดดเข้ามาร่วมพูดคุย เขาเริ่มถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเกิดการโต้เถียงกัน เขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำของทีม เขาบอกว่าฟังนะ มันผ่านไปแล้ว ไม่มีใครอยากทำพลาด นั่นเป็นภาพแรกที่ผมคิดเมื่อผมนึกถึงพาทริก แต่เขาพูดเพื่อกำลังปกป้องทีม สำหรับเอดู เขาลืมความขัดแย้งกับอองรีไปแล้ว แต่เหตุการณ์นั้นก็ทำให้เขาต้องปรับตัว วันนั้นผมบอกกับตัวเองว่าผมต้องเรียนภาษาอังกฤษ เริ่มวันพรุ่งนี้เลย ในฤดูกาล สองพันหนึ่งถึงสองพันสอง เอดูมีโอกาสที่จะร่วมปรีซีซั่นครั้งแรกในอังกฤษ ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง เขากลายเป็นผู้เล่นตัวหลักในแผนของเวนเกอร์ อาร์เซนอลมีช่วงเวลาในการเก็บชัยชนะได้ สิบสาม นัดติดต่อกัน จนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วง สิบเอ็ด เกมสุดท้าย เอดูได้ลงตัวจริงไป แปด นัด เขาเป็นนักเตะบราซิลคนแรกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เวลานั้นผมรู้สึกได้ว่าในที่สุดผมก็มาถึงจนได้ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็มีเพื่อนร่วมทีมบราซิเลียนเพิ่มเข้ามา นั่นคือจิลเบโตซินวา ทันทีที่เข้ามาผมดูแลเขาเหมือนกับพี่น้อง มีหลายคนไม่รู้ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ส่งเทปให้กับอาร์แซน เวนเกอร์ เมื่อจิลเบโตลงเล่นให้กับแอตเลติโกมิเนโร อาร์แซนถามผมว่าเขาสามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กกับมิดฟิลด์ได้หรือเปล่า ผมรู้จักกับจิลเบโต ผมบอกว่าเขาเล่นได้ทั้งสองตำแหน่ง เอเย่นของเขาส่งดีวีดีการเล่นของเขามาให้ผม แล้วผมก็ส่งต่อให้อาร์แซน แม้ว่าเอดูจะอายุน้อยกว่าจิลเบโต สิบแปด เดือน แต่เอดูก็เป็นเหมือนกับพี่ชายของจิลเบโตในลอนดอน เมื่อจิลเบโตมาผมบอกกับเขาทุกอย่างถึงสิ่งที่ผมพลาดไป ผมบอกกับเขาว่าจีจี้อย่าพลาดแบบเดียวกัน เลือกบ้านตรงนี้ เลือกรถคันนี้ เลือกที่อยู่แถวนี้ และผมแนะนำให้เขาอยู่ใกล้ๆกับผม แน่นอนว่าการมาของจิลเบโตนั้นเพิ่มการแข่งขันในการแย่งตำแหน่งโดยตรงกับเขา เอดูพบว่าเขาต้องการแย่งตำแหน่งในทีมกับเพื่อนที่สนิทที่สุด นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการเห็นจากผู้เล่น ไม่เพียงแค่จิลเบโตและพาทริก ผมยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรพาเลอร์ด้วย แต่เมื่อคุณลงไปซ้อม เราทั้งสี่คนจะต้องแย่งตำแหน่งเดียวกัน เอดูเชื่อว่านั่นเป็นลักษณะเฉพาะของทีมที่ในที่สุดก็หล่อหลอมจนเป็นไร้พ่ายในที่สุด ความผูกพันและสปิริตที่ไม่มีวันแตกสลาย รวมถึงการแข่งขันแย่งตำแหน่งที่จริงจัง ความคิดของทีมเป็นอะไรที่แตกต่างออกไป เมื่อคุณพูดเกี่ยวกับโซแคมเบล วิเอรา อองรี ปีแลส ลุงเบิร์ก เบิร์กแคมป์ เลมัน ลอแรน ทั้งหมดบ้าชัยชนะมาก ไม่มีใครใจดี คุณลงไปเล่นในเกมด้วยความดุดัน อาร์เซนอลและบาเลนเซียพยายามที่จะเจรจาในเรื่องของเอดูให้ย้ายออกตั้งแต่เดือนมกราคม แต่ไม่สามารถหาข้อตกลงเรื่องค่าตัวกันได้ เวนเกอร์ให้สัมภาษณ์กับสื่อในเวลานั้นว่า ผมได้พูดคุยกับเอดูเมื่อวันเสาร์ เมื่อทำความเข้าใจว่าเขาจะไม่ได้ย้ายออกไป เขาบอกกับผมว่าถ้าเขาอยู่ต่อ เขาก็จะมุ่งมั่นกับทีมต่อไป ซึ่งผมไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย มีความพยายามครั้งสุดท้ายในการโน้มน้าวให้เอดูอยู่ต่อในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล เขามีโอกาสได้ลงเล่นมากขึ้น และได้ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพ สองพันห้า รวมถึงความน่าจะเป็นที่วิเอร่าอาจจะย้ายทีม เวนเกอร์ต้องการทราบว่าสถานการณ์ของเอดูสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ผมจำได้ในสัปดาห์สุดท้ายของผมกับอาร์เซนอล อาร์แซนโทรหาผมอีกครั้ง และดูความเป็นไปได้ที่ผมจะอยู่กับทีมต่อไป เขาทราบว่าผมได้ข้อเสนอที่ดีในการย้ายออกจากอาร์เซนอล และเขาบอกว่าถ้าเราให้เงินจำนวนเดียวกัน สัญญาแบบเดียวกัน คุณจะอยู่ต่อไหม เขายังจะมอบให้ผมเป็นหนึ่งในกัปตันทีมด้วย น่าเสียดายที่ผมบอกว่าอาร์แซนมันสายไปแล้ว ผมไม่สามารถอยู่ต่อได้ ผมได้ตัดสินใจไปแล้ว ผมไม่อยากผิดคำพูด ซึ่งเวนเกอร์ก็เคยออกมาเปิดเผยว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ปล่อยวิเอล่าและเอดูออกไปในซัมเมอร์เดียวกัน หลังจากนั้นอาร์แซนและผมได้คุยกันอีกครั้ง ผมชอบการสนทนาระหว่างพ่อกับลูก เราจบบทสนทนากันได้อย่างดี ไม่มีปัญหาใดๆ ผมเข้าใจในมุมมองของสโมสร พวกเขาก็เข้าใจในมุมของผม เราจบทุกอย่างในทางที่ดี บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงกลับมาทำงานที่สโมสรในตอนนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ